มาถามกันเข้ามาเยอะมากไททัน4ประตูหน้าใหม่มีไหมราคาแบบโดนๆผ่อนไม่ถึง 9,000 มีหรือเปล่า มีครับผมไททัน4ประตู GLS Plus ตัวนี้นะครับผมผ่อนอยู่ที่ 8,677 บาท และราคาเงินสดอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในภายนอกโดยรวมกันเลยดีกว่ากับราคานี้เราได้อะไรไปบ้างแล้วรถใหม่ขนาดไหนรถดีขนาดไหนนะครับข้างในติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับและมีปุ่ม cruise control ด้วยมาพร้อมกับหน้าจอเดิมโรงงานนะฮะคันนี้เป็นเกียร์เดิมนะครับเกียร์เกียร์ปุกเกียร์ปุกเป็นไง หน้าห้องเครื่องเดิมๆครับผมแผ่นเพจเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้มาแน่นอนนะครับผมอะไรนะดาวเท่าไหร่ดาวแค่7 บาทไม่ต้องดาวเยอะแยะโอ้โหก็ถือหอบขึ้นมาอะไรเยอะแยะ7 บาทก็พอแล้วครับผมคันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะครับผมมีข้างหน้าข้างหลังด้วยนะแล้วก็กระจกด้วยแล้วรีวิวมาจนทั่วแล้วคันนี้ก็ไฟหน้าไฟตากระจังหน้าสวยหมดโดยรวมแล้วที่ผ่านมาสวยหมดเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจมังกร ชาแนลนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0834643377 นะครับผมขอเพียงมีอาชีพที่ตรวจสอบได้นะเหมือนนะมีเอกสารอาชีพนะครับผมเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านดาว7 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบสุดยอดอยู่แล้วใครไม่เจ๋งผมเจ๋งเต็นท์มังกรดาว7 บาทครับผม